พระเอกดังแต้มบุญสูง สานฝันเพื่อแม่หลังถูกสั่ง ต้องได้รูปพัคโบกอม เป็นโมเมนต์น่ารักสุดๆ หลังจากที่พระเอกซุปตาแดนกิมจิ พัคโบกอม ที่บินมาประเทศไทยเพื่อร่วมชมแฟชั่นโชว์ ซึ่งจัดขึ้นในวันที่ วันที่ หนึ่ง มิถุนายน หกห้า ที่ไอคอนสยาม งานนี้หนึ่งในนั้นที่ถูกเชิญไปร่วมงาน ก็คือพระเอกหนุ่ม บอยปกรณ์ งานนี้เมื่อได้มีโอกาสเจอซุปตาระดับเอเชียแล้ว ก็ไม่พลาดแอบแชร์ภาพหล่อๆ มาโพสต์ผ่านไอจี พร้อมบอกเล่าความในใจว่า ทูกบโคน แอดปักบีศูนย์กรรม โบกอมองกล้องฉันจ้า แฮชแท็กรูปแรกอาจบังเอิญ แฮชแท็กแต่รูปสองกับสาม ฉันชูสองนิ้วเป็นสัญญาณว่า ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมครับ แฮชแท็กเขาเอี้ยวตัวหลบคนมายิ้มให้เลยจ้า อีอีน่ารักโคด แฮชแท็กโบกอมบอยกอมอีอีอีปอลอสานฝันให้แม่เรียบร้อยจ้ะ แอดโมโมมาม่าหนึ่งสองสามสี่ แฮชแท็กก่อนเข้างานแม่บอก ถ้าถ่ายโบกอมมาไม่ได้ไม่ต้องเข้าบ้าน ซึ่งคุณแม่งามทิพย์ฉัตรบริรักษ์ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า อาคืนนี้ได้เข้านอนในบ้านแล้ว เรียกได้ว่าเพื่อความสุขของแม่ หนุ่มบอยสู้ตายค่ะ